สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพามาทำ ไข่เค็มสมุนไพร โอเค เครื่องปรุงอยู่ตรงนี้ ไข่เค็มสมุนไพร เป็นการเพิ่มมูลค่าของไข่ของเรา โดยเฉพาะช่วงนี้ไข่เยอะๆ เก็บไว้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  กลัวอดตาย แต่ทีนี้ ไข่ล้น จะเน่าทำไง วันนี้เรา มาเพิ่มมูลค่าให้ไข่กันธรรมดา อันนี้จะเป็นไข่เค็มสมุนไพรโดยมี อันนี้คือดอกอัญชันนะครับโอ้สีสวยเลย เก็บมาจากสวน ส่วนนี้จะเป็น ใบมะกรูดกับตะไคร้ อันนี้เราจะไปต้มใส่กัน อันนี้ใบอัญชันเพิ่มสีสันให้ไข่ อันนี้ผมเคยทำอยู่ประมาณ2ครั้ง สีก็โอเคครับ แต่ส่วนตัวตะไคร้นี่กับใบมะกรูดนี่ มันน่าจะผ่าน เปลือกไข่ไม่ได้อะ แต่ผมก็เลย ตอนแรกว่าจะใส่ ข่า ทีนี้กลัวว่ามันจะกลบกลิ่นพวกเนี้ย ตะไคร้กับใบมะกรูดก็เลยตัดข่าออกไป อยากจะให้มีความรู้สึกกัดไปคำแรกรู้สึก มีกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูดเตะจมูกเลย ส่วนอันนี้คือเพิ่มสีสัน และก็จะมีง่ายๆก็ อันนี้เกลือครับ เห็นโห เกลือครับ เกลือเกลือเกลือ เค็ม เกลือแท้ แล้วก็จะมีไข่ครับ อันนี้เป็นไข่เป็ดครับ อันนี้เพิ่งซื้อมา ถ้าใครมีภาชนะพอก็ใส่รวมกันได้ อันนี้ผม โหลไม่มี ก็เลยขโมย ตลับใส่กับข้าวเมียมา2อัน มีไข่15ฟองครับ แล้วก็อันนี้เป็นถุงครับ ถุงใส่น้ำครับ เราจะได้วางทับไข่เพื่อไม่ให้มัน ลอย เพื่อไม่ให้มันลอยถ้ามันลอยแล้วไข่มันจะเน่า ตอนนี้เราไปต้ม เครื่องกัน ไม่ใช่เครื่องต้มยำครับ เครื่องที่จะมาทำไข่เค็ม โอเคครับ เราไปต้มกัน พอดีหม้อผมอยู่ข้างนอก ก่อนอื่นครับ เรามาใส่เกลือกัน เกลือนี่อย่าใส่มากนะครับ เดี๋ยวมันเค็มเกิน ช่วงนี้ ความดัน สูงอยู่ ใส่ประมาณกำมือครับ สำหรับน้ำประมาณ2ถ้วย เท่ากับปริมาณที่มันสามารถ ไข่ท่วมครับ แล้วก็ตัวนี้ ใบมะกรูดกับ ตะไคร้ แล้วก็จะเป็นดอกอัญชันครับ อันนี้จะต้มไว้สัก 10 นาทีให้ดอก อัญชันมันออกสีแล้วก็กลิ่นของตะไคร้กับใบมะกรูดมันออก เดี๋ยว 10 นาทีเรา มาดูว่ามันเป็นยังไง อ่ะ 10 นาทีผ่านไปครับ สีน้ำเงินเข้มเลย กับดอกอัญชัน1กำมือโอ้โห กลิ่นใบมะกรูดกับตะไคร้นี่เตะจมูกเลย ถ้ามีมะนาวกับพริกป่น หน่อยนึง เป็นต้มยำเลยครับ ตอนนี้ยังใส่ไม่ได้ครับต้องรอให้มันเย็นก่อนรออีกประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง ค่อยใส่ครับเดี๋ยว หลังจากน้ำเย็น น้ำต้มตัวนี้เย็นแล้วเราไปใส่ไข่กันครับ2 ชั่วโมงผ่านไปครับ กับ รอให้น้ำเย็นโอ้โหสีดูสีครับ สวยเลย ทีนี้ พอมันเย็นละ เราก็จะมาเทใส่ ไข่เรา ไข่เป็ดนะครับ ใส่เครื่องไว้ด้วยอ่ะ ก็มา ใส่เครื่องนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับว่า จะใส่ไม่ใส่แต่ผมคิดว่า ใส่มันก็น่าจะ โอเค จะระเบียบมันสักหน่อยสีสวยเลยครับ ให้เห็นใกล้ๆนะครับโอ้โห สมุนไพรทั้งนั้น เหมือนน้ำตัวนี้จะ แล้วก็ แบ่งๆกันไป โอเค นี่ครับเสร็จแล้ว เอาให้ท่วมนะครับแล้วก็ต้องใส่ตัวนี้ อันนี้คือ ไม่ให้มันลอย แล้วเราก็ปิดฝา ชึบ ฮึบ อึ๊บ เก็บไว้1 อาทิตย์ครับ1 อาทิตย์ค่อยแกะออกมาดู แกะออกมาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงก็คืออย่างน้อย1 อาทิตย์หรือ7 วัน 7 วันนี้คือเค็มพอดีพอดี ถ้าประมาณ10 วัน15 วันหรือ20 วันเนี่ยจะเค็ม แตกต่างกันไปแล้วแต่คนชอบครับก็คืออย่างน้อยก็คือ7 วันนะครับ จบแล้วครับ นี่ก็คือ ไข่สมุนไพร ไข่เค็มสมุนไพรครับ ลองทำดูนะครับ เผื่อได้ไอเดียดีๆต่อยอดไปอีก ขอบคุณครับ